สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมารับชมนะครับ กรองอากาศ Cat สามสองสาม GC New Logo นะครับ หรือว่า สองสามศูนย์ Next Gen ก็เหมือนกันหมดนะครับกรองอากาศตัวใหม่ Cat ตัวใหม่นะครับ ลักษณะแบบนี้คือ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ ฝุ่นเยอะมากๆเลยนะฮะนี่ ไปนี่นะฮะโอ้ฝุ่นเยอะมากนะครับ คือกรองอากาศ Cat ไม่ได้เป่านะครับ เป่าเขาไม่ให้เป่านะฮะ เอาออกมาเคาะเข้าได้ อันนี้คือที่มันดูดดูดดูดเข้าไปแล้ว ดูดเข้าไปแล้วคือฝุ่นที่ตกค้างนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ค้างอยู่ตรงนี้ เราต้องถอดมาเขย่าเขย่านะฮะ ส่วนอีกอีกส่วนนึงก็เข้ากองแต่ว่าไม่มากนะฮะ เดี๋ยวลองมาบีบดูนะครับ มันมันเยอะขนาดไหน อู้ โอ้ เมื่อกี้ผมบีบไปแล้วรอบหนึ่ง ลองถอดมามาเขย่าเขย่าดูนะครับ ฝุ่นเยอะหรือเปล่านะฮะ น่าจะเยอะอยู่นะครับ ดูฝุ่นนะ ก็เยอะอยู่ ฝุ่นไม่เปียกนะครับ ถ้าฝุ่นเปียกมันจะเยอะกว่านี้ ฝุ่นเปียกหมายถึงว่าหน้า ดูเนี่ย สะดวกสบายนะครับ ฝุ่นไม่เข้าไปในกองละ มันจะดูดอยู่ตรงเนี้ย เทคโนโลยีเขานี่สุดยอดเลยนะ ดูว่า ว้า โอ้ ว้า โหเป็นตักเลยด้วย สุดยอดเลย เนี่ยหมดแล้วเห็นไหม เขย่าเขย่าแบบนี้นะครับ มันก็จะหมดก็พลิกด้าน เนี่ยเขย่าอีกฝั่ง เนี่ยจะหมดแล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะฮะ สะดวกสบายไม่ต้องเป่ากอง กองก็จะเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ทุกๆพันชั่วโมง สะดวกสบาย ไอ้ตรงนี้ถอดได้นะครับ ถอดออกมาล้างได้ หน้ากองมันเนี่ยนะฮะ ทีนี้เราไม่จำเป็นอะ ไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่หรอก นี่กองดูสะอาดสะอาดนะฮะ ถอดดูข้างใน ข้างในมีอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ไม่หนัก ถ้าเกิดว่าหนักนี่คือกองตันนะครับ กองเริ่มที่จะตันนะครับ แต่นี่ไม่หนักยังเบาอยู่นะฮะ ไม่มีฝุ่นนะครับ เขย่ายังไงก็ไม่ออก เขาห้ามเป่านะครับ เพราะเป่าแล้วกระดาษขาดนะครับ ถ้ากระดาษขาดเป็นรูนี่ เกิดฝุ่นเข้าไปนี่คือนี่พังเลย <laughs> เขาห้ามเป่านะฮะ จะมีกองดักอยู่ข้างในกองในชั้นหนึ่งนะครับ ข้างในไม่มีฝุ่นเลย จะมีสองชั้น สะดวกสบายนะครับ เทคโนโลยีของ แคท รู นี่ผม ฝุ่นตะกี้เนี่ยโอ้โห ผมบีบมาบีบมาตอนแรกฝุ่นน่าจะครึ่งนี้แล้วมั้งนี่เนี่ย บีบมาไหลออกมา เอาฝุ่นเยอะมากนะ เป็น ฤดูกาลที่ ใครที่ไม่เป่ากองนี่อันตรายนะครับ ตอนนี้ ฝุ่นอะไรจะเยอะขนาดนั้น โคตรฝุ่นเลย อันนี้ผมผมพยายามทำงานอยู่เหนือลมด้วยนะ ถ้าอยู่ใต้ลมเนี่ยโหคงจะ ตันอะ มีน้ำล้างมือเลยอะ ขวดขวดเอาไว้กรอกน้ำล้างมือ มีน้ำเลยไปนี่ มีน้ำสาดจนลึกจะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็พามารับชมดูกองนะฮะ เดี๋ยวอัดจระบีก่อนนะครับผมเพราะว่าตั้งกล้องไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครถือให้ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ